ผมจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับขอโทษจริงๆขอโทษครับขอโทษจริงๆครับขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น การกระทำทุกอย่างที่เห็นตรงนั้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นมันเป็นห้องปิดที่เป็นที่พักของศิลปินครับแล้วก็ ผมขอรับผิดทุกอย่างไว้เองเลย ผมไม่มีอะไรแก้ตัวเลยครับ ขอโทษจริงๆแล้วผมจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก ซ้ำเป็นครั้งที่สองอีกขอโทษมากๆเลยครับขอโทษจริงๆครับ
ตอนแรกที่แจมเห็นภาพคลิปของเราตกใจไหมคะแบบเอ้ยทำไมถึงเกิดถึงขนาดนี้ได้อย่างนั้น ต้องปิดได้
ก็อย่างที่บอกครับผมขอโทษจริงๆผมไม่รู้จริงๆครับแล้วมันตอนนั้นมัน นั่นแหละครับผมสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษจริงๆ ผมจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับขอโทษจริงๆ
ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าเรา
ครับมีครับ ก็เข้าไปขอโทษทั้งทางผู้ใหญ่แล้วก็พวกพี่ๆก็ขอโทษคนไทยทั้งประเทศแหละครับขอโทษแฟนๆด้วยครับ
แต่พอทุกวันกระแสมันเข้ามาหาเรามันการใช้ชีวิตส่วนตัวมันลำบากมากขึ้น
จริงๆไม่ลำบากพี่ไม่ลำบากครับก็เหมือนทุกอย่างก็เหมือนเดิมแต่แค่เราต้องมีสติมากขึ้น ครับ
เหมือนเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นมันอึดอัดไหมคะแจม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าต้องมีสติอย่างที่ผมบอกพี่ฟิล์มก็สอนผมตลอดในเรื่องนี้ครับ
เหมือนเหตุการณ์นี้เป็นบททดสอบเราเลยไหมคะเพราะว่าก็เป็นดราม่าที่แบบค่อนข้างรุนแรง
มันก็เป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่ใหญ่มากๆเลยอะครับ ครับผม
อย่างนี้พี่ฟิล์มให้เขาเรียกนะให้คำแนะนำยังไงบ้างการที่พอเราเข้ามาก่อนเนี่ยวงการบันเทิงที่ต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมคุยกับแจมแล้วผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอกครับ แต่ว่า เมื่อมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วอ่ะเราก็แค่ต้องยอมรับ แล้วก็เรียนรู้กับข้อผิดพลาดที่เราได้ทำพลาดลงไป แล้วก็แก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับ แล้วผม
ในส่วนของข้อผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ในส่วนของคนที่เอาคลิปมาเผยแพร่เราเองติดใจไหมคะ
มันผิดที่ผมนี่แหละครับพี่คืออย่าไปโทษอย่างอื่นเลยคือทุกอย่างเหตุมันเกิดขึ้นเพราะตัวผมเองผมรับผิดคนเดียวผมเลยผมลูกผู้ชายพอผมขอโทษจริงๆครับแล้วก็อย่าไป ว่าใครเลยถ้าจะว่าผมคนเดียวดีกว่า ครับ
เคลียร์ไม่มีอะไรนะ
ครับผมขอโทษจริงพี่ขอโทษครับขอโทษครับ